เวตานังอุปกัปปติ อิจิตัง มณิโชติระโส วัตวันตรายโย อันตรายโยสุขี ที ขายุโก ที ขายุโกภวะอภิวาทนาติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
เห็นหัวเขา
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิสังฆังนะมา มิตัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ตัสสะ คำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง
นักเรียนผู้เข้าสอบความรู้ประโยคบาลีสนามหลวงทุกรูป หกสิบสี่ ซึ่งเป็นการสอบของชั้นประโยคหนึ่งสองและประโยคปทสาม สี่ ห้า ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำศกนี้ การสอบ
โอกาสอันเป็นมงคลนี้ปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคล ซึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภัตตาหาร ข้าวหวาน ถวายแด่พระภิกษุสามเณร ผู้พระองค์ได้ทรงพระราชทาน สิ่งของและ ภัตตาหารข้าวหวานมา